ท่องเที่ยวแนวใหม่ วิถีไทย วิถีชุมชนวันนี้ เราจะพามาเที่ยวที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ จุดนัดพบแรกของเราอยู่ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร วันนี้เรามีมัคคุเทศก์รุ่นใหญ่ อาจารย์เกษรขุมทรัพย์ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งพระพุทธบาท เป็นผู้นำชมสถานที่สำคัญสำคัญภายในบริเวณวัดค่ะ เริ่มกันที่ประตูยักษ์ มีรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่สองตน ยืนเฝ้าประตูอยู่นอกกำแพง การขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท นิยมใช้ทางขึ้นบันไดนาคเจ็ดเศียรทรงมงกุฎ ก่อนขึ้นพระมณฑปแวะสักการะเทวรูปศาลพระกาฬ ประดิษฐานอยู่ในศาลาด้านข้างของวิหารคลังล่าง สามารถบูชากระบอกใส่เตี๊ยบ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ตามความเชื่อว่าจะเป็นใบเบิกทางสู่แดนสวงหลังความตาย รอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระมณฑป เชื่อกันว่าหากได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทครบ7ครั้ง จะได้ไปจุติในสวงสวรรค์ ประตูประดับมุก กรอบประตูเป็นไม้จำหลักลายเทพนม ล้อมด้วยลายก้านขด มีความวิจิตรงดงาม พระมงกุฎพันธเจดีย์สร้างด้วยหินอ่อนทั้งองค์ เพื่อบรรจุพระบรมธาตุ วิหารป่าเลไลก่ออิฐถือปูน ประตูหน้าต่างสลักลวดลาย หลังคามุงกระเบื้องไทย มีพระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางไสยญาติ และพระพุทธรูปปางต่างๆรายล้อม ศาลาปักขวด ตั้งอยู่เชิงเขาโพลังกา สันนิษฐานกันว่าสร้างเพื่อให้ผู้คนได้นั่งพักก่อนจะขึ้นเขา บันไดนาค5เสียน3สาย เป็นทางขึ้นลงพระมณฑปเพื่อนมัสการพระพุทธบาท เป็นมุมที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพมากที่สุด และเป็นมุมที่ใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระบุรีอีกด้วยศาลาเปลื้องเครื่อง ซึ่งในสมัยโบราณ พระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงเปลื้องเครื่อง หรือเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ก่อนเสด็จขึ้นนมัสการพระพุทธบาท กินลมชมผักเป็นร้านอาหารที่ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อปรุงอาหารเองแบบสดสะอาดและปลอดสารเคมีค่ะ ภายในร้านบรรยากาศร่มรื่น มีมุมโปรดสำหรับถ่ายภาพและเช็คอิน พร้อมที่พักโฮมสเตย์ท่ามกลางธรรมชาติ พระตำหนักท้ายพิกุล อยู่ติดกำแพงวัดพระพุทธบาททางด้านเหนือ พระเจ้าทรงธรรมทรงสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ประทับในคราเสด็จขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท จากพระตำหนักพิกุล มุ่งหน้าไปยังพระตำหนักสะยอ ซึ่งพระเจ้าปราสาททองโปรดให้สร้างพลับพลาขึ้น ตามเส้นทางที่เสด็จไปนมัสการพระพุทธบาท บ่อพรานล้างเนื้อ เชื่อกันว่าพรานบุญได้นำเนื้อที่ล่าได้มาล้างที่บ่อนี้ ถ้ำประทุน ตัวถ้ำมีลักษณะคล้ายกับประทุนเรือ เป็นถ้ำขนาดไม่ใหญ่นัก